วันนี้คณะนะครับ คณะจาก สมาคมสื่อมวลชนเพื่อการท่องเที่ยวนะครับ ที่ธีรยุทธ์ ได้พาคณะสื่อมวลชน มาที่ชุมชนตำบลบ้านแหลมของเรานะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายรูป บริเวณหน้าศูนย์ชุมชนเรานะครับ ที่ ท่าน้ำบ้านสวนแผ่นดินแม่เรานะครับ เดี๋ยวเราจะล่องเรือลำนี้ไปนะครับ ซึ่งเป็นเรือที่ได้ มาตรฐานท่องเที่ยวไทยแล้วนะครับ
เรือกันแล้วนะคะ
เรือเอ็มจุนครับพี่ เรือเอ็มจุนครับ
เรือเอี้ยมจุน
สมัยก่อนเขาใช้สำหรับขนวัสดุอะไรนะขนข้าวขน
ใช่ อันนี้
โอ้ยลูกจุ๊บไปตั้งตัวล่อมาแล้วอ่ะ โอ้ย ยายไปบ้างคะยาย ทำไมอ่ะ